ม
อันผู้เขามานั่นเจ้าทีเจ้าหน้านั่นนุ่งผ้าฉลุงแล้วก็เสื้อข้อบ่วงเขา
เจ้าที่นี่มีอีหลีบ่แม่หนูถามแน่
มีตี้ อยู่นา
โอ้
แต่ว่าเด็กหน่อยไปนี่
ค่ะ
ค่อยบอกเลย
ได้ตัวเลขมาจากไสบาดนี่บางเทื่อเขาเจ้าก็คือว่าเจ้าเก่งถือ
ก็แกล้งแล้ว
มีเลขเก่งหัวเลขมากบ่หัวเลขฝัน
เย้าตื่นก็มักคือยายว่าอ้าวงวดนี่เลขนี่ตัวได้นอกไล่ตัวเดียว
ฮะ แต่ละงวด
มาหันก็ได้ซ้ำก็ยังว่าวิ่งเป็นลาง
ที่แม่บอกอยู่หนูบ่ได้ลงได้งวดวังหันเนาะ
อืม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อยากได้สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านดีลูกหลานเนาะค่ะเนาะลูกหลานกับสวัสดีอีแม่
อืม จ้า
อายุดีไม่แห้งเด้อแม่เด้
จ้า
อนะคะ
สู้เจ้าก็ให้ลำให้รวยไปให้ได้โศกลาบหลีกตามโต้โลด
แน่อีแม่ให้พรแล้วพี่น้อง
อืม
สาธุเอาเด้
สาธุเอาเด้อพี่น้อง
อ
อืม
เด้อนะคะ
คุณยายสืบนะครับ
อ่ะคุณแม่
เป็นไงฝันดีบ่ต้องขึ้นมาเบาให้ฟัง
ให้ ให้โศกให้ลาบจังสิละ
ครับ
คุณแม่สืบเนาะคันผู้ใดได้เบิ่งในคลิปก่อนหน้านี้นะ มี เอฟ ซี ตามเจ้าอยู่เด้ แม่นบ่แม่จอย เพราะว่าตอนนั้นน่ะคือคุณแม่เว้าเนาะกะคล้ายๆกับสมัยแตะกอนแม่นบ่แม่
จ้า
เคยได้ตัวเลขโชคลาภจาก จากหยังก็เฮ้หนูลืม แม่เคยเว้าเคยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ
พันกับผู้แลทงหน้าคนเนาะ
อ๋อผีเจ้าที่ผีทงหน้า
มองนอนหน้าพระเจ้าตีหน้า
เคยได้จากหมองนั่น
คือไรน้ำเพิ่น
อืม
เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปนอนบ่ได้ไปอันนั้นเพิ่นก็สิ อยู่เฉยๆตัว
อืมห้ามบ่ไปขอบ่ไปบอก
เฮาบ่ไปขอเพิ่นบ่ไปเว้าเพิ่นจันเพิ่นสิให้นั่นเพิ่นให้เอง
อืมคันคันเพิ่นให้ก็ได้เนาะ
อืม เออ
บ่เป็นหยังดอกแม่จ้ะโอ
อันเพิ่น้ให้ก็ได้
แต่ก่อนหน้านี้นะเพิ่นก็ให้ตลอดแม่นบ่แม่
นอนรับเลยมา เพิ่นให้เด้
เพิ่นให้แบบใดแม่
ให้ ต้องต้องบ่ได้ อัน เรื่องเนี้ย
อืม
เพิ่นเขามา เพิ่นเขามาหาพ่อใหญ่พ่อใหญ่ตายปะนั่นน่ะ
ค่ะ อืมพ่อใหญ่ตายปะเขามาหาพ่อใหญ่
มาถามเออเขามาหาพ่อใหญ่เล่า
ค่ะ
อันเจ้าหน้าน่ะบ่เห็นพ่อใหญ่พ่อใหญ่เป็นไทยเลี้ยง
ค่ะ อืม
เราเลี้ยงแล้วก็คือบ่เห็นพ่อใหญ่ก่อนเนาะสันจักแม่นไผผัดว่า ว้าย เจ้าว่าจักว่าเราตายเลยได้ว่าสัน
บ่
เราตายแล้ว
อืม
อันผู้เขามานั่นเจ้าทีเจ้าหน้านั่น นุ่งผ้าฉลุงแล้วก็เสื้อข้อบ่วงเขา
เจ้าที่นี่มีอีหลีบ่แม่หนูถามแน่
มีตี้ อยู่นา
โอ้
แต่ว่าเด็กหน่อยไปนี่
ค่ะ
ค่อยบอกเลย
บอกว่าจะได
ยาหายยาดา เขาเด้ออย่าพิษกันเด้อลูกหลานมานั่น
หมายความว่าคันผู้ใดไปให้ไปหน้านั่น
อย่าสูตื่น อืมอย่าสูตื่นลูกหลานลูกในหวานหวานในสวนนี่อย่าสูถือพิษถือแมนเด้อ เจ้าให้เจ้าหน้ายายก็ว่าที่ยายไป
แม่ก็คือคล้ายๆกับว่าเฮานี่เป็นเจ้าที่เนาะเฮาก็จะบอกกับขอบกับเพิ่น
อืม บอกเพิ่น
ว่า บ่ให้อันนั้นเนาะแม่เนาะ
<coughs>
ห้าอันห้าแบบว่าเฮาต้องบอกเจ้าที่ไว้ย่านเพิ่นตื่นเพิ่นท่วง
จ้า จ้ากระจังสันแล้ว
หมายความว่าจังซั่นเนาะ
จ้า
เพราะว่าเฮาเคยได้เนาะ
จ้า
แต่ว่าลักษณะแบบนี้ที่ว่าเพิ่นให้เพิ่นก็เคยให้เป็นตูเป็นตูแม่นบ่แม่
ให้เป็นโตได้เพิ่นให้ ตอนเพิ่นเขามาถามหาพ่อใหญ่
อืม ค่ะ
เพิ่นเว้าสองความเท่านั้นสิบห้าสิบหกเด้อ
จ้ะ
ครับ ท่อนั่น
สิบห้าสิบหก งวดนั้นมันออกตัวใดคะแม่
อันงวดมันออก
หกหนึ่งบ่ งวดมันออกหกหนึ่งบ่ตอนนั้น อืม
ยายท่อนั่นแหละ
อืม แต่ว่าตอนเนี้ยคุณแม่บ่ได้ไปหน้าพี่น้อง
บ่บ่ได้ไป
อืม บัดนี้เฮา เฮาได้โชคลาภถ้าแม่นว่าเฮาบ่ได้ไปหน้านี่เพิ่นได้นำมาหาเฮือนจักเทื่อบ่แม่
เพิ่นบ่ได้มา
แน่บ่ได้
บอกตั้งแต่พุ่นแล้วเพิ่นก็บ่มา
โอ้ หมายความว่าถ้าไปหน้า
เออเพิ่นรู้จักพ่อใหญ่อันนั้นตายแล้ว
อ๋อ
อันไทยเลี้ยงเพิ่นนั่น
ถ้าแม่นว่าเฮานำไปให้ไปหน้าไปอยู่ให้ดูหน้าบอกนี่อาจจะได้ แม่นบ่แม่
ท่านเพิ่นสิให้
อีแม่นี่มักโชคลาภบ่หนูถามเนี่ย ในความ
ก็มักอยู่นั่นแล้วมันหัก
ฮะ
ก็มักอยู่นั่นแล้ว
โดยปกติมักโชคบ่แม่ มักโชคบ่
มัก มักโศกลาบอยู่มันหักกอดมันนั่นน่ะ
อืมซิมน้ำเขาบ่แต่ละงวด บัดนี้บ่ได้ไปปุ๊บ
บ่ได้ไป
ได้ตัวเลขมาจากไสบาดนี้บางเทื่อเขาเจ้าก็คือว่าเจ้าเก่งถือ
กะแกล้งแล้ว
มีเลขเก่งหัวเลขมากบ่เฮาเลขฝัน
เย้าตื่นก็มักคือยายว่าอ้าวงวดนี่เลขนี่ตัวได้นอกไล่ตัวเดียว
ฮะ แต่ละงวด
มาหันก็ได้ซ้ำก็ยังว่าวิ่งเป็นลาง
อีแม่บอกอยู่หนูบ่ได้ลงได้งวดวังหันเนาะหนูมาเนาะ
อืม
วิ่งสามอีแม่ว่าโอ้ยตัวเดียวบ่ลงดอกหนูว่า
จ้า จ้า <laughs>
<laughs> บ่ลงแล้วบ่มีครูหนูว่า
ก็นั่นแหละเออ
หนูก็เลยบ่ลงเนาะแม่เนาะ
จ้า
แสดงว่า
นั่นแล้ว
ภูมิเจ้าที่อยู่นี่ กะที่เป็นเจ้าที่อยู่เฮือนเนาะ
จ้า
เขาเอิ้นว่าจะเป็นแบบ เอ่อแม่สืบสิมีเส้นเองงั้นบ่
จ้า
แต่ละงวดว่ามักตัวใดจังซี่บ่
มักไรค่ะท่านมักคือเดียวนี่เพราะท่านใดมักท่านใดใดก็ที่ตัวเดียวคือเก่านั่นแหละ
อ๋อ อืม เนี่ย งวดนี้ได้มักตัวใด
ก็ตั้งว่านั่นแหล้วมันพอท่านใดใด
โอ้ เอาเลขมักให้ เอฟ ซี ตัวหนึ่ง <laughs>
งวดเมื่อกี้ยังแม่นแท้ได้สามบ่ครับแม่
เออ คันหัวใดวิ่งก็ได้วิ่งสามได้งวดวังหันหักบ่ได้ลง
บ่ครับยาย
เออ
ยายว่าเพิ่นมาบอกบ่ครับสามบ่คือมักในใจ
ถามยายมักได้ใจนี่แหละอ้าว
อืม
เพิ่นบ่ได้ไปหน้า
เลขงวดนี่นั่นที่มีสามคักๆกว่า
งวดเมื่อกี้
อืมครับ
นั่นแล้ว
นี่นะ งวดเมื่อกี้เนาะ
เอางวดนี้นะยาย
งวดนี้พอท่านใด คักอยู่
เนี่ย
ยังไม่ให้ครับแสดงว่าต้องมีผู้ใดมาบอกบอกจังสิบอกได้
บ่ทันได้ได้ เดี๋ยวก็พูดแล้วพันพูดแล้วมันจังสิได้
อ๋อ
อ๋อสิรอเลย
ฉันว่าพันแล้วก็แล้วเลยแล้ว
ครับ
เอาคือว่ามักน้ำเขาอยู่งวดนี่
<coughs> มักแล้วเหล็กใหญ่จอยมักน้ำเราอยู่
ฮะ แม่ยายจอยตัวใดแม่ เลขยายจอยตัวใดแม่มักตัวใด
ก็จะว่า หนึ่งแปดหานั่นแหละยายนะ
หนึ่งแปดห้าแม่
โอ้ยใส่ล่ะ
อืม
เพิ่นบอกหนึ่งแปดห้า
โอ้
ว้าว
หนึ่งแปดห้า
ยมันเหน็บหลายโพดมันสิล้นจะเหน็บหลายหลาย
แล้ว อะไรอย่างว่าหนึ่งแปดห้ายายนะ
ครับ
เอาเลขใส่หนึ่งแปดหาใส่เลขยายจอยมาให้เอฟ
ตีน้ำความพันเรานั่นแล้ว
ซี เบิ่งเลย
ตีน้ำความพันเรานั่นแล้ว
อ๋อ อ๋อ
อืม
ตอนนี้อีแม่ผู้ฝัน
บ่พันตีน้ำความพันเรา
อีแม่เนี่ยอยู่ไก่เฮือนกับคุณแม่จอยพี่น้องเพิ่นกะสิซีมเลขกันประจำ
จ้า จ้า
ตีเป็นตัวใดก็แม่
หนึ่งแปดหา
โอ้หนึ่งแปด
อืม
อ๋
ห้า
จ้า
อ
เราจะเอาหนึ่งถึงก่อน
ครับ
โอ้ยแม่ตีเอาหนึ่งถึงก่อน
จ้า
เอาหนึ่งเราจะเอาหนึ่งหนึ่งแปดห้าเราสิเอา
ความฝันของ
นอนเราหากออกนี่มันหากออกก่อนเจ้า
จ้า
ปาก
อืม
อืมก็เป็นแปด
อ๋อ
ครับ
สามโต๊ะกะ
หนึ่งแปดห้า
หืม
จ้า
สองตัวละแม่ตัวใด
เอาตั้งสี่ละ
โอ้ยสามสามตัวเลย
สามตัว
อืม
สามตัวแข่งแคน
ถือสามตัวรวยๆไป
จ้า
ครับ
เลย
จ้า
เอาทุนหน่อยเนาะซื้อสามตัวไปโหลดจังรวยๆ
เธอ ที่ชื่อ
<laughs>
ครับ
หาวัดสิบวัดเท่านั้นแหละยาย
ครับ
ซิมเบิง
ทีมเมืองลำเรา
บ่มีเงินหลายเนาะแม่เนาะผู้ใดมีหลายก็ซื้อเอาตี
บ่มีไร เออ
เนาะค่ะพี่น้อง
เท่านั้นแหละยาย
อันนี้ละพี่น้องก็คือ
ตีความพันนำแม่ป่าใหญ่นี่ล่ะ
ครับ
อ๋อแม่ป่าใหญ่แล้วฝันดีเนาะ
จ้า
งวดที่แล้วเพิ่นแตกสามตัวโอ้ยพี่น้อง
จ้า
งวดที่แล้วเพิ่นแตกสามตัวอัน อิหยังก็ห้าสี่ศูนย์เพิ่นซื้อเนาะ
จ้าคอยเราว่าป้าแน่เจ้าคือบ่ เอา เอาหาขึ้นก้อนเลยจังซีจังศูนย์คอยว่าเลี้ยงเหล็กคอยว่าจะเราเลี้ยงเหล็กว่าถือ
อืม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคล้ายๆก็ว่าแม่แม่สืบบอกว่าแม่จอยนี่เลี้ยงเลขบ่ถึกในงวดที่แล้ว
ครับ
อืมอืม
คำว่าบ่ถึกหมายความว่าบ่ถึกตรงๆ
มันบ่ตรง
แต่มันไปถึกโต๊ด
แต่มันถือโต๊ด
อ้าวบัดนี้แม่สืบสิเลี้ยงให้ตรงๆเลี้ยงตัวใดแม่
<laughs> ยาย กัน เฮ้ยนั่นดิ
อ่ะตัวนี้ถึกสืบเพิ่นว่า
แม่
อ่างวดที่แล้วตีเลขของแม่จอยกะเข้าตรงๆ ห้าศูนย์สี่เห็นบ่
จ้า
งวดนี้ตีเลขแม่จอยออกจากความฝัน
จ้า
ฝันเกี่ยวกับหยังเกาะฝันเกี่ยวกับนอน
จ้า
เนาะ
เราพัน
อืมตัวเลขที่ตีได้ก็จะเป็น ตัวใดก็แม่
หนึ่งแปดห้า
ตรงๆบ่อันนี้
ตรงตรงยายตีตรงอันนี้
โอ้แม่ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แม่ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณหลายๆมีโชคมีลาภเด้
ครับ
อใครมาหาก็ได้
ผู้ใดมีโชคมีลาภ
สาธุ